สวัสดีค่ะ พวกเราแอมจาก GWM PIJITPHET ขอนแก่นค่ะแอมเจนนี่ค่ะ
สวัสดีครับแอมเบลครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอนะคะรถที่เราจะขายตอนนี้เลยนะคะ เป็นรถราคาพิเศษนะคะ หรือรถ CPO นั่นเอง ORA Good Cat 400 Pro สีดำ Rare Item คันนี้นะคะ
CPO คืออะไรครับ CPO คือรถ Certified PO นะครับผมเป็นรถผู้บริหารไมล์น้อยหรือรถที่เราใช้ Test Drive ทดลองขับรอบบริเวณโชว์รูมนะครับไมล์ก็ประมาณหมื่นนะครับประมาณ11,000นะครับประมาณนี้เลยครับผมตอนนี้
ค่ะไม่หมื่นนิดๆนะคะรถไม่เคยจดทะเบียนมาก่อนนะคะ ลูกค้าได้ไปอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ลูกค้าก็ได้จดทะเบียนเป็นชื่อแรกเลยนะคะรถคันนี้คือใช้งานน้อยมากนะคะ อย่างมากแค่ test drive ตามเส้นทางทดลองขับนะคะ ไม่เคยเจออุบัติเหตุหนัก แล้วก็มีการดูแลจากศูนย์บริการอย่างดี แล้วก็มีการเช็คระยะมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าก็ซื้อไปก็อุ่นใจแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ รอบคันรถคันนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะออปชั่นของรถคันนี้นะคะ แล้วก็จะพาไปดูด้วยว่าเอ๊ะรอบคันเราเนี่ยเราดูแลรักษารถดีแค่ไหนนะคะ
ได้ครับสำหรับข้างหน้านะครับจะเป็นกล้องรอบคันนะครับตัวนี้เป็นตัว
ไฟเอี่ยม
400 Pro วิ่งได้ 400 กิโลเมตรนะครับตัวนี้มีกล้องรอบคันแล้วก็ไฟหน้า LED Intelligent Light นะครับตัวนี้
ไฟหน้าน้องแมว
น่ารัก
น่ารักมากนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วมาในส่วนของด้านข้างนี้นะคะ ก็จะมีกล้องนะคะรถคันนี้จะมีกล้องรอบคัน 360 องศาให้อยู่แล้วนะคะค่ะมีไฟเลี้ยวที่กระจกพับเก็บได้นะคะ อัตโนมัติ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในนะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็มี wireless charger ให้ด้วย และที่สำคัญ มีซันรูฟให้ด้วยนะคะตัวนี้ มี cruise control ล็อกความเร็วนะคะ จับแปรผันคันข้างหน้าด้วยค่ะ เป็น ACC Cruise Control นะคะ อันนี้ภายในหรูหรา เบาะหนังสีดำนะคะ เบาะก็ยังสภาพดีใหม่เอี่ยมอยู่เลย โอเค ทีนี้มาส่วนของด้าน เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ อันนี้ก็ กว้างขวางแล้วก็ มีเกี่ยวกับ อันนี้จะเป็นเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยด้านหลัง ตรงนี้นะคะ จะบอกเลยว่าเวลาคนที่มาทดลองขับ ORA Good Cat ของเราเนี่ย กว้างมากนะคะ นี่ ทุกครั้งเลยลูกค้าจะชมเสมอว่าคันใหญ่ดีนะ กว้างดีนะ แล้วก็นั่งสบายด้วยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้านหลังด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูด้านท้ายรถนะคะ
เบาะผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็สามารถพับเก็บได้นะครับ 40 60 เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะพับให้ดูนะครับผมตอนนี้ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากนะครับตัวนี้
โอเค ส่วนอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวรถนะคะ นี่เลยนะคะ ชุด ปะยางฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้แล้วก็พร้อมกับไฟฉุกเฉินด้วยนะคะ
ก็คือยังไม่ได้ใช้เลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ ไม่มีสิ่งไหนที่เอาออกมาใช้เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ รถคันนี้นะคะ นอกจากมีกล้องรอบคันแล้ว ยังมีเซ็นเซอร์ถอยให้อีก 4 จุดนะคะ นี่นะคะ ไม่มี รอยอะไรเลยนะคะ ไม่เอี่ยมมาก คุ้มด้วยนะคะ อันนี้ก็ ตัวชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟบ้านก็จะเป็น AC นะคะเป็นแบบ Type 2ค่ะ ก็ตัวนี้ก็จะคือ 400 กิโลนะคะ ก็ใช้เวลาชาร์จถ้าเป็นไฟบ้านปกติก็ประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ รถคันนี้นะคะ ราคาขายปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 828,500 ในส่วนรุ่นของ ORA 400 Pro นะคะ ตอนนี้เอามาเป็นลดราคาให้พิเศษ แล้วก็ย้ำที่บอกก็คือว่าเหลือคันนี้คันเดียวสุดท้ายนะคะ ลูกค้าได้ไปก็คือคุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่าราคาลดลงมาเกือบแสนเลย อยู่เหลือราคาที่ 731,000 นะคะ
เป็นรถปี 2021 นะครับตัวนี้ค่รับผมสิ่งที่จะได้ไปกับตัวรถนะครับถ้าคุณลูกค้านะครับผมก็จะเป็นขยายโปรแกรมเช็คระยะ
ใช ค่ะ
1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับให้ลูกค้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ขยายประกันคุณภาพรถนะครับอยู่ที่ 2 ปีหรือ 40,000 กิโลนะครับจากเดิมเหลือ 2021 ตอนนี้ 2023 แล้วก็จะเหลือประมาณ
ใช่
3 ปีนะครับให้เพิ่มอีก
บวกไปอีก
2 ปีก็เหมือนรถใหม่เลยจะได้ 5 ปีเลยนะครับตัวนี้ใช่
ก็เหมือนรถใหม่เท่ารถใหม่ ใช่ค่ะ ก็คันนี้ก็3 ปีกว่าก็เพิ่มไปอีกใช่ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับแถมฟรีให้ลูกค้าไปเลยครับผมตัวนี้
ค่ะ พิเศษไปกว่านี้เราส่งรถทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศครับ
นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นบริการ door to door ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้าน
ส่งฟรีนะครับผมใช่ครับ
ถ้าลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเท่าไหร่คะต่ำสุดเลย
ว่าคุณ ดอกเบี้ยต่ำสุดไม่ถึง2ครับผมดอกเบี้ยไม่ถึง2 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 1.59 เท่านั้นนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะคุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาที่เราได้เลยนะคะ หรือว่าทักหาส่วนตัวได้ที่ I am Jenny นะคะ เบอร์โทร 0614532949 ไลน์มาได้ที่ ID Jenny นะคะ จะขึ้นให้ตรงนี้Jenny 329 นะคะ
แล้วก็ I am Bell นะครับผมเบอร์โทร 0991085239 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะเหลืออีกคันหนึ่งนะคะ H6 ใช่ค่ะ
H6 ครับ
เดี๋ยวจะมารีวิวให้นะคะ อันนี้ก็คุ้มค่าเหมือนกันแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
ยังไงอ่ะพวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย